ทูจ้าเร็ว ทูจ้า เอาเป็นหยังไรหยัง อารมณ์บ่ดีใช่วะ อารมณ์บ่ดีป่ะ <laughs> ทูจ้า ทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อนหยัง เป็นหยังหวาเป็นหยังหวาอืม อืมให้เขียวเขียวเกิดนะ ให้เขียว อ้าปากเขียวให้พ่อมึงเนี่ย อารมณ์บ่ดีพี่น้อง หงุดหงิด หงุดหงิดตื่นตื่นสงสัยนอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เพิ่นเทนมใส่เอ่อ ที่นอนก็เลย เอาผ้าปูที่นอนออก บ่ทันได้ปูอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้นอนเพิ่นบ่ได้นอนข้างบนกับตาหน่อยครับผม เพิ่นนอนข้างล่างกับแม่เพิ่น ตาหน่อยอุ้มขึ้นมาซื่อๆ มานอนเล่น แมวกินกิน อย่าเท เอาปากกาเขียนมือ <laughs> ดื้อคักพี่น้อง คนดื้อเถอะ <laughs> เอาเอา เทจะดมเหรียญที่อยู่นี่ เต็มหมด ใส่ปากนี่มันจังเออบ่กินก็บ่กิน อ้าว อ้าวสู้เหรอ สู้พ่อเหรอ อืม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  ไม่ได้ชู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  ชูพอเด้ บ่ธรรมดาเด้นี่นี่ อืม ครับถ่ายเอ้ ไปก่อนพี่น้องนี่นี่ก็แง่สวัสดีครับ